ฐาจะรอดหรือไม่รอด 50-50 วันนี้ครับศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัย กรณี 40 สวยื่นถอดถอน ท่านนายกเศรษฐาทวีสินโอกาสรอด 50-50 นะครับด้วยองค์ประกอบ ไม่ว่าแต่ จริยธรรม อย่างร้ายแรง นะฮะไม่มีความซื่อสัตย์เป็นที่ประจักษ์นะความผิดมาสำเร็จไปแล้ว สำเร็จไปตอนไหนครับคือคุณเศรษฐาได้แต่งตั้งไปแล้ว ความผิดสำเร็จไปแล้วนั่นก็คือความผิดที่ชัดเจน นะฮะและอีกประเด็นต่อมาก็คือการแก้ข้อกล่าวหา นะครับฉะนั้นนายกเศรษฐาอ้างจะบอกว่าไม่ได้จบนิติศาสตร์ไม่ได้จบรัฐศาสตร์ นะครับซึ่งฟังไม่ขึ้น นะครับตรงนี้เป็นจุดตายของท่านนายกเศรษฐาด้วยนะครับก็คือ อาจจะเหมือนที่ท่านอาจารย์วิษณุ ได้บอกว่านะครับบกพร่องนะครับโดยสุจริตจะ ช่วยให้เศรษฐาได้รอดประเด็นตรงนี้แหละครับก็คือไม่รู้กฎหมายไม่ได้จบนิติศาสตร์รัฐศาสตร์นะฮะ เรียกว่ามือกฎหมายมาช่วยคือบกพร่องโดยสุจริตจะ ช่วยให้นายกเศรษฐารอดหรือไม่ประเด็นนี้เดี๋ยวเรารอติดตามรอลุ้นกันโอกาส 50-50 นะครับที่จะหลุดจากเก้าอี้นะฮะนายกรัฐมนตรีซึ่งถ้าหลุดก็ต้องไปทั้งคณะ นะครับและไม่สามารถรักษาการได้ด้วยนะครับตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญมาตรา 168 นะครับฉะนั้นประเด็นตรงนี้แหละครับคุณผู้ชมที่รักทุกท่านครับ เราได้ติดตามการบ้านการเมืองว่านายกเศรษฐาจะรอดหรือไม่รอด นะครับกรณีไปแต่งตั้ง ท่าน พิชิตชื่นบานนะครับแน่นอนละหลายๆคนก็วิเคราะห์เอ้าก็ผมไม่ได้ตั้งแต่มีคนตั้งมานะแต่ทางโดยกฎหมายหลักนิติศาสตร์แล้วคุณเศรษฐาเป็นคนแต่งตั้ง นะครับแล้วคุณเศรษฐาจะอ้างว่าเอ๊ะ กฤษฎีกาดูแล้วนะกฤษฎีกาไม่ได้ว่าอะไรให้ความเห็นมาแล้ว แต่จริงๆกฤษฎีกาเนี่ยครับ ก็ถามไปอย่างเขาก็ตอบไม่อย่างนะครับซึ่งไม่ถามครบทั้งมาตรา160นะครับแล้วก็ไม่ได้ถามอนุ4อนุ5นะครับ นะก็คือ ไม่มีความ ซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์นะฮะแล้วก็ ไม่เรียกว่า ไม่ ปฏิบัติธรรม แต่จริยธรรมอย่างร้ายแรงตัวนี้ทั้งอนุ4อนุ5มันเข้าทั้งหมดนะครับพอมันเข้าทั้งหมดเสร็จปุ๊บ แล้วอีกหนึ่งประเด็นนะครับคุณผู้ชมครับ ถ้าศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยให้ นายกเศรษฐารอด กระบวนการยุติธรรมจะปั่นป่วน เพราะอะไรครับ เพราะ ศาลฎีกาได้ตัดสิน มาเป็นมาตรฐานเนี่ย ทั้งหมด หลายคดีมากครับ ไม่ว่าจะเป็นปรินาไกรคุป นะแค่ไปจับจองที่ดินยังไม่โอนมาเป็นชื่อตัวเองในที่ดินทั้งภปท.5 ทั้งสปก.ยังตัดสิทธิ์ทางการเมืองตลอดชีวิตเลย นี่คือจริยธรรมนะครับคือศาลฎีกาแผนกคดีอาทางการเมืองได้พิพากษามาแล้ว นะครับคุณช่อก็เจอจริยธรรมมาแล้ว นะเสียบบัตรแทนกันนะครับก็เจอจริยธรรมมาแล้ว นะฮะแล้วก็ อธิบดี นะครับ เล่นงานสสพรรคเพื่อไทยที่มุกดาหารก็เจอเรื่อง จริยธรรมมาแล้วฉะนั้น หลายๆคดีเป็นที่ศาลฎีกาแผนกคดีทางการเมืองได้ทำเป็นบรรทัดฐานมาทั้งหมด นะทั้งตัดสิทธิ์ทางการเมือง นะ10 ปีบางคนก็ตลอดชีวิตแล้วก็จำคุกแล้วหลายต่อหลายคนฉะนั้น ถ้าศาลรัฐธรรมนูญ เห็นวินิจฉัยเป็นอย่างอื่นว่า กรณีนี้ไม่ผิดจริยธรรมสามารถทำได้นะ ผมเชื่อว่า รัฐธรรมนูญมีปัญหาละ รัฐธรรมนูญมีปัญหาละฉะนั้นโอกาสที่คุณเศรษฐาจะรอดยากมากคุณผู้ชมยากครับ มันเป็นไปไม่ได้เลยที่ศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัยเป็นอย่างอื่นเป็นไปได้ เพราะถ้าเอาตามกฎหมายรัฐธรรมนูญ นะมาตรา160ซึ่งมันชัดเจนครับ มันชัดเจนตั้งแต่ คุณพิชิตชื่นบาน ใช่ไหมถูกคำสั่งศาล นะคำสั่งศาลบางคนบอกเอ้ยคำสั่งศาลไม่ใช่คำพิพากษา หลักกฎหมายเป็นงี้ครับ คำสั่งศาลเนี่ยกรณีที่ไม่มีคู่กรณี นะ ศาลเห็นเอง นะ ศาลสั่ง จำคุก สั่งให้ริบทรัพย์สั่งปรับเนี่ย นะเทียบเท่าคำพิพากษาอันเดียวกันครับผมพูดภาษาชาวบ้านเลยแต่ถ้ามีคู่ความ อย่างเช่นเราไปฟ้องนายกนายขอมีคู่ความอย่างเงี้ยจะเป็นคำพิพากษา แต่ถ้ากรณี เป็นคำสั่งเนี่ยนะคำสั่งทางปกครองคำสั่งทางคดีอาญา ต่างๆพวกนี้ นะครับ หลายๆคดีที่ไม่มีคู่กรณีเขาเรียกว่าศาลเนี่ยจะออกนั่งบัลลังก์นะฮะออกนั่งบัลลังก์ ออกเป็นคำสั่ง นะออกเป็นคำสั่ง นะให้สั่งให้จำคุกกี่เดือนกี่ปีก็ว่าไปนะสุดท้าย นะก็คืออันเดียวกันนะคำพิพากษาแต่วิธีการมันคนละเวคนละทางกันแค่นั้นเองนะครับแต่มีผลผูกพันอยู่แล้วนะครับตรงนี้ชัดเจนมากประเด็นตรงนี้นะครับคุณผู้ชมครับ มันอ้างไม่ขึ้นอยู่แล้ว นะครับมันมีถุงขนมอะไรต่างซึ่งคำสั่งศาลก็ชัดเจนอยู่แล้วนะครับจะอ้างว่าไม่ใช่คำพิพากษาไม่ใช่เลยครับนะไม่ใช่เลยนะครับเหมือนที่ท่านสวได้ชี้แจงไปแล้ว ประเด็นตรงนี้แหละครับคุณผู้ชมครับ คุณเศรษฐามีโอกาสรอดยาก นะครับถ้าโอกาสรอดกับคือบุตรวิด5-4แต่พอมองแล้วเนี่ยอาจจะไหลไปที่ 6-3 นะ6-3คือ6เนี่ย ตัดสิทธิ์ นะให้ คุณเศรษฐาเนี่ยพ้นจากเก้าอี้ นะครับคือ6-3อ่ะนะครับว่าตกจากเก้าอี้นะครับฉะนั้น โอกาสริบหรี่ครับผมมองได้เลยว่าริบหรี่ที่คุณเศรษฐา จะรอดนะแล้วจะมาอ้างว่า เฮ้ยถ้าคุณเศรษฐาจะหลุดจากเก้าอี้นะเศรษฐกิจมันจะปั่นป่วนหุ้นจะตกอะไรต่างๆคือถ้าศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยเป็นอย่างอื่นเหมือนที่ผมพูดข้างต้นไปแล้วว่า บ้านเมืองมันจะวุ่นวายกระบวนการยุติธรรมมันจะปั่นป่วนรัฐธรรมนูญจะมีปัญหาเพราะว่ามาตรฐานพิพากษามาแล้วหลายต่อหลายคดี ว่าคดีจริยธรรมอย่างร้ายแรงเนี่ยทางด้านการเมืองซึ่งบัญญัติเป็นชัดเจนตามกฎหมายรัฐธรรมนูญนะครับฉะนั้นตรงนี้แหละ ศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัยเป็นอย่างอื่นเป็นไปไม่ได้เลยยังไงคุณเศรษฐาก็โอกาสรอดยากครับเหนื่อย นะครับแล้วก็ความผิดมันชัดเจนความผิดมันสำเร็จแล้ว นะครับคุณผู้ชมความผิดมันสำเร็จแล้วความผิดมันชัดเจน ประเด็นตรงนี้ ในเมื่อความผิดมันชัดเจน นะครับถ้าศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยตกจากเก้าอี้ นะครับพ้นจากรัฐมนตรีจะพ้นจากตำแหน่งทั้งคณะเลย ทีนี้ใครมารักษาการแทน ก็จะให้ปลัดกระทรวงทุกกระทรวง นะฮะปลัดกระทรวงทุกกระทรวง นะครับมาโหวตมายกมือให้ ปลัดคนใดคนหนึ่งนะรักษาการแทนนายกรัฐมนตรีทันที นะเนี่ยวิกฤตการเมืองเลยนะครับคุณผู้ชมครับ เพราะเรื่องนิดเดียว นะเพราะความบางคนอยากมีตำแหน่งนะเอ้ยนะอยู่เคียงข้างกายเคียงนายมา ก็ มาทำให้คุณเศรษฐา มีปัญหา นะครับก็หรือว่าคุณเศรษฐาก็อาจจะขว้างงูออกไม่พ้นคองูก็ยังพันคออยู่นะครับฉะนั้น ถ้าตามหลักกฎหมายตามหลักนิติศาสตร์แล้วผมมองไม่เห็นทางที่จะคุณเศรษฐาจะรอด มองไม่เห็นทางเลยคุณเศรษฐาจะรอด นะครับในทางนิติศาสตร์รอดยากครับรอดยากมากแต่ถ้ามองในหลักรัฐศาสตร์อาจจะมีองค์คณะเป็นผู้พิพากษามาจากสายรัฐศาสตร์อาจจะมี 2-3 คน ก็อาจจะ ก็ใน3เสียงนะครับใน3เสียงนั้นก็มีโอกาสรอด3และไม่รอดถ้ามาสายนิติศาสตร์นะยังไงก็รอดยากผมบอกได้เลยรอดยากถ้ามาสายนิติศาสตร์นะครับฉะนั้นตอนนี้ก็เที่ยงของวันที่14นะครับเดี๋ยวเรามารอลุ้นตอน นั่งวินิจฉัยตอนศาลออกนั่งบัลลังก์วินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญนะครับว่าคุณเศรษฐาจะรอดหรือไม่รอดนะครับแต่โอกาสที่จะรอดยากมากคุณผู้ชมยังมองไม่เห็นทางที่คุณเศรษฐาจะรอดเลยกฎหมายมันชัดเจนมากครับนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องสามโพแดงชาแนลคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ